ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยอิชิตันกรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ เราอยู่กับรถเร่ขายกับข้าวเจสซี่มาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางจนตอนนี้สว่างคาตา คุณผู้ชมที่ดูอยู่และกำลังมองหาอาชีพ ก็คงอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่า ถ้าวันหนึ่งอยากจะทำอาชีพรถเร่ขายกับข้าวขึ้นมา ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เจสซี่เล่ามาจ้ะ
มีรถหนึ่งคันค่ะ
รถกระบะหนึ่งคัน
ค่ะแล้ว
จะเป็นแบบมีแคปก็ได้ไม่มีแคปก็ได้ จะเก่าจะใหม่ได้หมด
ใช่ค่ะ ได้หมด
แล้วไงอีก
ก็มีข้อโครงหลังคา
อันนี้คือโครงหลังคา
ครับเอาแบบที่เราต้องการได้เลย
กันฝนกันร้อนได้กันกระเด็นได้
ครับ
อ่ะสองและคือสาม
มาวัดทำโครงตู้
อ๋ออันนี้คือเราจ้างทำต่างหาก
ครับถ้าเป็นเชื่อมเป็นเองก็สามารถออกแบบเองได้
สามารถทำเองได้
แต่สมัยก่อนบุกโกเห็นเขาเอาตู้เย็นเก่ามา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ยังใช้ได้ไหมอย่างนั้นอะ
บางใช่ได้ค่ะ บางคนไม่มีทุนเยอะเขาก็ใช้ตู้แบบตู้แดงอย่างเงี้ยค่ะ ที่ยาวๆอะค่ะ
หรือก็เอาตู้เย็นเก่าก็ได้
ใช่ค่ะตู้เย็นเก่า
มันจะเก็บความเย็นได้ไหมตู้เย็นเก่าอ่ะ
ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่
เพราะว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะมันเก็บน้ำแข็งให้ดีกว่าหรือไม่ก็อย่างนี้ไปเลย
ถ้าอย่างเงี้ยเก็บได้นานกว่าอันนั้นอีกค่ะ อันเนี้ย
อ๋ออย่างนี้คือเป็นสแตนเลสเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาอัดโฟมข้างในนี้ อันนี้เก็บได้นานอยู่ได้ทั้งวัน
สี่คือต้องมีทุนน่ะ
ใช่ครับแล้วก็มาทำเป็นตะขอห้อยครับ
ค่ะ
ขอห้อยผักก็คือต้องเชื่อมต้องออกเข้าไปอะเนาะคุณผู้ชม
ใช่ครับทำเป็นเสามาให้ถุงมันเกาะได้
แต่จริงๆนะการจะขายรถพุ่มพวงมันต้องมีใจรักด้วยปะ
ต้องอดหลับอดนอนทนให้ได้เรื่องอดหลับอดนอน
อดหลับอดนอนอดทนแล้วต้องมีใจรักในการขายบริการด้วย
ค่ะ
นอกจากสิ่งที่เจสซี่กับเอ็กซ์บอกไป ก็ต้องมีเส้นทางเพื่อวิ่งรถด้วย เจสซี่บอกว่าลองแบบเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างก่อน และจอดตามจุดใกล้บ้าน ขายได้ก็ค่อยขยับขยายเป็นรถกระบะ จะได้วิ่งไกลขึ้น แต่ต้องจำไว้ว่าการขายคืออาชีพบริการ จะเหนื่อยแค่ไหนจะอดนอนเท่าใด หน้าตาก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาก็ต้องเพราะด้วยนะจ๊ะถึงจะขายดี
เขาบอกว่าคุณก็ถือแบบถือเคล็ดนะถ้าวันไหนหน้าตึงๆจะขายได้น้อยแต่ถ้าวันไหนยิ้มแย้มแจ่มใสขายดีเลย
ใช่
ใช่ค่ะ ถ้าวันไหนรู้สึก มีพลังอย่างเงี้ยเหมือนเรียกเงินได้เยอะค่ะ แล้วถ้าวันไหนพลังน้อยเหนื่อยไม่ค่อยยิ้มก็ได้เงินน้อยค่ะ
ก็ต้องยิ้มทุกวันถ้าอย่างนั้นถือว่าเมื่อเช้าตื่นมายิ้มเมื่อเจอบุโกะเลยอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าใจรักในบริการช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ คนงานงานไม่ค่อยมีค่ะ
ซบเซา
ค่ะ
ก็ฝืดเคืองทุกที่เนาะ
ก็เอาใจช่วยเจสซี่และพ่อค้าแม่ขายรถเร่กับข้าวทุกคันทุกคนนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจซบเซาก็กระทบกันเป็นวงกว้าง เจสซี่เล่าว่าก็ต้องขยันขึ้นอีกละค่ะ อาจจะหาเส้นทางรถวิ่งเพิ่มขึ้นก็ได้แหมแค่นี้ก็ไม่มีเวลาจะนอนแล้วนะเจ๊
ความภูมิใจในอาชีพหน่อยเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้
ขายมาระยะ 5 ปีนะคะ มีรถ 3 คันค่ะ แล้วก็ดาวน์รถให้แม่คันหนึ่ง
อืม
MU-X แล้วก็ซื้อที่พิษณุโลกได้ผืนหนึ่งค่ะ
เออ อุ้ย ภูมิใจเนาะและนอกจากนั้นยังมีโซ่ทองคล้องใจมีลูกในระยะ5 ปีใช่ไหมที่เป็นแฟนกันมา
ครับ
กี่คน
สี่
สี่คน
พูด งานหลักงานรองไม่เคยทิ้งไม่เคยขว้างขนาดไม่ค่อยมีเวลานอนนะแกลูก4 คน
ก่อนนอนไงพี่
ก่อนนอนอ๋อสบายๆทำงานกลับมาก่อนนอนเนาะสักหน่อยสักหน่อยกี่ขวบบ้างละ
ใช่
คนเล็กสุด5 ขวบ
5 ขวบ
คนโต
8คนที่สอง เท่าไหร่นะ10 11แล้วก็คนโตนั่น12
งง
ฉันเริ่มงงแล้วแก
พูดก็ยิ่งงง
ขอโทษนะฉันงงอ่ะว่าแบบเป็นแฟนกันมา5 ปีลูก4 คนคนเล็ก5 ขวบมึงมีตั้งแต่วันแรกเลยเหรอวะ แล้ว11 ขวบมันมาตอนไหน ไหนเล่าสิ
ไม่ก็คือเขามีมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่แล้วมาเจอผมทีหลัง
อ๋อ
แล้วแฟนเสี
เออ
ยชีวิต
เออ
และอีกหนึ่งความภูมิใจของเจสซี่และเอ็กก็คือการได้พาลูกๆทั้ง 4 คนจากลำปางมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพส่งเรียนที่นี่ทั้งหมดเลยและก็ยังมีเงินเดือนให้แม่ทุกเดือนด้วยล่ะค่ะเจสซี่บอกว่าทุกอย่างเนี้ยไม่ได้มาจากโชคช่วยหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใดแต่มาจากความขยันของอาชีพแม่ค้ารถเร่ขายกับข้าวนี่แหละ
ทุกอาชีพมีเกียรติหมดและที่สำคัญทุกอาชีพสามารถสร้างรายได้ถ้าเราไม่นอนงอมืองอเท้าวันนี้รายการตลาดสดพระราม 4ภูมิใจมากเลยที่ได้มาเกาะติดชีวิตรถพุ่มพวงหนึ่งวันวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะเสาร์หน้าบุ๊กโกะจะพาไปที่ไหนในรายการตลาดสดพระราม 4ต้องรอติดตามค่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ กับข้าวมาแล้วกับข้าว กับข้าวจ้ะอย่างบุ๊กโกะไปประกาศได้ไหมแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ได้ป่ะ
ขายดีเลยค่ะ
ไข่ดีเลยใช่ไหม เจอกันรถพุ่มพวงสีชมพูเจอกันแน่
โพลิพัทจัดให้